สวัสดีครับ วันนี้รีวิวมีด เหล็กข้างเตานะครับ เล่มนี้ไม้ไผ่ประดู่ ที่เหลืออยู่เศษครับ ก็จะมาทำเป็นมีดอันนี้เป็นมีดอิโต้ หรือภาษาที่ว่า คัตติ้งด้ามเขาควายนะครับ ปิดท้ายด้วยไม้พยุง ฝักตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่นะครับ เล่มนี้งานข้างเตาครับยังไม่มีออเดอร์สั่งนะครับ เอามารีวิวให้ลูกค้าดูครับ ท่านสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ นี่เป็นเหล็กใบเลื่อย ใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อน ขัดขาวเปิดคมเงากระจกนะครับผม ทิ้งผิวไฟ สันหนาอยู่ที่ 5 มิลนะครับเล่มนี้ ฝักก็จะเป็นไม้ประดู่ นี่ทดสอบความคมของมีดนะครับ ชอบทรงนี้ สอบถามเข้ามาได้ครับผมงานเล่มนี้ ทำชุดพร้อมกับทำไอ้ ฝักไม้ประดู่นะครับ เราจะเทสทดสอบกับไม้ประดู่ครับ ไม้เนื้อแข็งนะครับประดู่ครับ เป็นแกน ทดสอบกับตัดกระดาษให้ชมนะครับผม คมยังหวานเหมือนเดิมครับ เล่มนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับผม สนใจสอบถามเข้ามาได้ครับผม ทิ้งผิวไฟบางๆมีดคัตติ้งทรงคัตติ้ง หรืออิโต้